นิสัยดีนะเราอ่ะ ตัว
<laughs> สวมมือกลับ
ตัวเมีย
ไอ้อ้วน เยอะๆว่า ก็กลับสวัสดีทุกคนด้วยนะครับพบกับผมช่อง sleepyman นะครับ วันนี้ผมจะไปฉลอง 20,000 ซับกับคุณแอมนะครับ
Okay.
เราจะไปให้อาหารหมาทั่วสารคามเลยนะครับ ใส่เสื้อไหม
ไม่อ่ะ
ใส่ปะ
เพราะว่า เสื้อมึงเข้าต้นแขนไงมึงกล้า
ก็คืออ้วนเนี่ย ก่อนอื่นเราจะไปซื้ออาหารก่อนนะครับ
ฟ้าตัวตรงกันน้ำดีกว่ามันแต่ยังไม่อารมณ์มาก
<laughs> เฮ้ย
กูตดเหม็นสมๆน้ำท่วมข้างหน้า
ฝนตกแรงเหรอวะ
ดอกดองอยู่นี่มันพอ
ไม่รู้ว่าเราจะเจอหมาไหมนะครับวันนี้ โหทางเปี่ยวมากเลยครับทุกคน
มึงกล้าขี่มอเตอร์ไซค์มาคนเดียวไหม
กูก็ได้ขี่มาไปตอนไปรับมึงไง โอ้โหโคตรน่ากลัวรับหอไอ้ไง ทางน่ากลัวมากครับทุกคน
หิวไหม หิวไหม หิวไหม
ยังไม่ได้กินอะไรเลย กินอะไรดีนะ
สิเอาเนี่ยอยู่บ่
เอาอันอยุทางหน้าก็ได้
อุ้ยกระปูก็น่ารักเลย อุ้ยป๊อกป๊อก
เข้ามาช็อปเข้ามาช็อป อยากเลี้ยงปลาจัง เนี่ยอยากเลี้ยงปลาเนี่ย
ใช่คุณอ้วนไหมน่ารักไหม
น่ารักอยู่ อันนี้กินได้แต่หมาใช่ไหมครับ
บางคนก็บอกว่าแมว
แมวก็กินได้เห็นไหมครับ โอเคครับ <laughs> เต็มเสือ
ฮะ อุ้ยอยากสืบไปแบบยี่หวนเนี่ยบักหมูหน่อย
แล้วเขาซื้อให้ อันนี้ก็เป็นเงินคุณแอมนะครับผมยืมก่อนนะครับยืมก่อน <laughs>
Nope.
ทางเขาอยู่นั่นแหม
เหรอ
หมูกระทะเนื้อย่าง
มันมีเหรอ โอ้โหครับขี่มาตั้งนานไม่เจอหมาสักตัวเลยครับ
ไม่ค่อยมีจรจัดอ่ะแบบนี้ก็ได้อย่างนั้น
เอาไฟเลี้ยวไม่ออกสัตว์
มันมีอยู่แต่ว่าฝนมันตกมันก็ไปนอน
ก็ตามที่ผู้เชี่ยวชาญหมาบอกมานะครับฝนตกมันจะเข้าไปนอนนะครับ มันดีนอนอยู่ไหนเซเว่นนั่นน่ะ
มันจะกินไหมอ่ะ
กินดี
มันอยากมา
เฮ้ยทำดีอย่าไปเขิน
แต่เขาไปให้อาหารหมานะครับคุณเด็ก
ฮะ กูกะล่าแล้วกูจะเก็บอาหาร <laughs> โอ้โหคนก็เยอะเยอะ โอ้โหแล้วก็เอามาเป็นกระสอบ
ดูเราไปตั้งไว้เขาจะด่ามึงนะ
ฮะ
มันใกล้ทางเข้า
เหรอ
มึงเรียกมันมาดิ
เออมา เอาถือไว้ก่อน อู้ดูดิ มีสองตัวเลยแอม มันมีสองตัว ข้างในอีกตัว
เอาให้น้องกินเม็ดหนึ่งก่อนถ้าน้องกินก็ให้น้อง
เหรอ
มึงจะไปฉี่
แล้วมึงทำเป็นมึงก็ทำดิกูไม่เคยเลี้ยงหมา
เอาไปให้น้องก่อน2 เม็ดน้องกินไหม แสดงว่าโดนคนตีเยอะนะ กลัว
อ้วนไหม กิน กินวะ
มันกลัวคนแสดงว่ามันโดนคนตี
เราให้มันไปกินข้างนอกไหม
เอาผิด โอ้โหแล้วกูจะให้ยังไงวะเนี่ย เอามา นี่เร็วมากินข้างนอกแล้วโอ้โหขนยาวสวย มา
มากินนี่ ข้างในมันกินไม่ได้
เอ๊ะตัวนี้ดูมันกินไหม เก็บให้หมดนะ
ไอ้น้องหมา เธอดูมันมองหน้าดิ
ป้อนมัน
รักสัตว์เกิน แดกเยอะๆ
พอยังให้น้องตัวนั้นอีกเอาไป
ดูทรงตัวนี้จะหิวจัด ไปแล้ว
พอแล้ว
ตัวนี้มันขี้เกียจเนาะ แบบนั่งกินนอนกินนี่นิสัยเหมือนเขาเลย เมื่อก่อนคนก็เลี้ยงแหละ
เขาว่า
แบบมีคนเอามาเลี้ยงแล้วก็ไม่สนใจ
มันจะมีคนเอาให้มันกินไหม
ฮะ
มันจะมีคนให้มันกิน
มันก็ต้องมีบ้างอ่ะไม่งั้นมันก็คงอยู่ไม่รอดหรอก
ใช่ใช่
นั่นไง ในโรงรถเลย
นั่นไง
แล้วมันจะกินอาหารคนแปลกหน้าไหมเนี่ย
ย้ำสิบ่ได้เลย Nope. จอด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 
เดี๋ยว จอดถามยามก่อนก็ได้ไอ้ตัวนึง
นู่นไง
ข้างในมีอีกตัว น้องน้องน้อง
นั่นไงเขาเอาถ้วยให้มึงกินข้าว
<laughs> เออไม่เป็นไรหรอก
เดี๋ยวให้น้องกินก่อน2 เมตรเอาออก2 เมตร
ใช่เหรอ
น่ารักแก
เหมือนปุกกี้เลย
ยังโอ้เห็นไหมเพเยอะไม่กินนะ
นะมันกระดิกหางด้วย
แล้วเดี๋ยวมานี่
<laughs> เป็นหวัดแล้วหนู กินเลย
ไม่แดก ไหนตัวไหนอีกรอ
ข้างในอ่ะ มันกินไหมตัวนี้กินก่อนกินก่อนแล้วนี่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 กิน
ไม่กิน ไหนในโรงรถ
โอ้โหพี่ใหญ่พี่ใหญ่อยู่ในโรงรถ เหมือนกูจะมาขโมยรถยังไงก็ไม่รู้ มันดมอยู่เลย
เอาให้มันน้องกินก่อนเม็ดนึงเหมือนห้องพองๆกันนะ
เหรอ อาหาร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 
ตัวนี้ดุอยู่เด้
ใช่เหรอเพราะมันยิง
ดูหูมันก็
ใจเย็นใจเย็นใจเย็นหนู ลองชิมดู เฮ้ย เฮ้ย เฮ้ยพวก ไม่แดก
น้องดำกิน
น้องดำกินอยู่
มา
เฮ้ย อยากให้ตัวนั้นน่ะ เอาอาหารมาให้ครับ อุ้ยมันเจ็บขา น้องเขาไม่กินนะครับสงสัยน้องเขากลัว เดี๋ยวขอเทให้ตรงนี้นะ
พอแล้วผลไม่กินมันจะด่า
ไป เอ๊ะ
บักอ้วนหน่ะไม่กิน
บอกอ้วนเนี่ยสงสัยมีคนเลี้ยง
เอาน้องดำ
อุ้ยน้องดำเลียพื้นแล้ว เอาอีกปะ บักจอยเฮ้ย จะมันจอยคือกูคักมึงนี่
ปะ
ไม่ต้องกลัวนะ
กินแล้วรอน้องสาว
นั่นแน่ <laughs> เขินละสิ
นั่นน่ะเฮียมันน่ะ
นางมาเตะนะ
โบก่อนดับแรก น่ารัก
แล้วให้มันดูแบบมีความสุขเนาะ ไอ้อ้วน กินเยอะๆเยอะ เยอะ กูไปจับไอ้อ้วน <laughs> มันดีกัดกูแต่กูเอามือออกทัน
เทให้น้องอีกพอแล้วล่ะไป
หมดแล้ว ไปกันนะ
เป็นบอย่ามสงสัยขี่จักรยานแล้ว
พยายามสงสัยไอสัตว์มาเบียหมากู <laughs> โอ้กุญแจไม่ถอดเลย ไปกันต่อ เขาพากันเที่ยวนะเข้ามาหาให้อาหารหมานะเฮานี่ โอ้คนดีอีหลีว่ะ บ่ตะกี้กูก็ขี้เดียดหมาพอได้คบกับมึงกูก็จังได๋ไปหักหมาจากกู เออมีลูกเป็นหมาเนาะ เอาอาหารมาให้ครับ ตัวนี้กัดไหม
ธรรมดา
<laughs> ธรรมดา
น่าจะเป็นหมา
ครับ
ขาวมาแล้ว ไม่มีค่ะ
อ๋อ
บางทีก็มาตรงนี้พี่ก็ให้เรียกมันแต่ไอ้ขาวขาวมานี่แล้ว ขาวมาเร็วมา
ดุไม่ดุใช่ไหมคะ
ไม่ดุค่ะ
ไม่ดุค่ะมันก็เอาให้มันกินอยู่แต่ว่ากินไม่เยอะเพราะว่ามันมีหลายตัวที่มาหามีตั้ง3-4ตัวเลย เราก็เอาให้กิน
อ๋อ อยู่แถวไหนบ้างครับ
อยู่นี่แหละส่วนมากจะมาอยู่นี่บางที
อยู่นี่แหละค่ะ
อ๋อ
มันจะมา
พี่ๆก็มาแย่งกันประมาณ
มีรอบสารคามเราไม่ได้ค่อยเยอะเท่าไหร่อาจจะเป็นเพราะฝนตกได้ไหม
แต่ว่าก็คือปกติเราก็เอาให้มันกินนะคะเอาข้าวอะไรอย่างเงี้ยให้มัน
อ๋อ
โอ้มาแล้ว มาหาพี่เขาเร็วมา
ถามว่า
สงสัยไม่ไว้ใจ
แต่ว่า
มี
ตรงนั้นอ่ะมันอันนี้มันหน้าบ้านพ่อ
นี่กินอะไรลูก
อ่ะกิน
มีไม่เอา
กินกินเลยครับ
เอาไปทางต้องหันไปทางอื่นไม่ต้องสนใจ
อ๋อ ไม่ต้อง
เสา
อะไรอย่างเงี้ย
สนใจ
จะเยอะอยู่ใช่ไหมคะ
เห็นไหมเห็นไหมแอบมองแอบมอง
กลัวเราด่า
วันก็คือวันเสาร์อ่ะเราไม่อยู่เลยค่ะคือมีช่วงหนึ่งอ่ะเป็นห่วงหมามากคือหมาจรนี่แหละ
อยากกินแล้ว
เราปิดร้านหลายวันเราได้จ้างแก๊ปอะค่ะ
อ๋อ
มาให้อาหารหมาถึงหน้าบ้าน้
โอ
อันนี้พูดจริงๆคือแบบสงสารมันอ่ะเนาะ
ใจดี
ใช่ค่ะ
มันหน้าคณะมนุษย์
อ๋ออ๋อเลย
ตรงตึก RN คณะมนุษย์ตรงแถวๆนั้น
โอ้โห โอเคครับขอบคุณมากครับสวัสดีครับสวัสดีครับ <laughs>
เดี๋ยววันเสาร์มาให้น้องให้ค่ะไม่ต้องห่วงค่ะ
โอเค เธอถือ
มีเจ้าของโด
ใช่เหรอ
เทให้น้องดูดิ
เสย
แต่ให้น้อง
ไม่ใช่หมามีเจ้าของจริงเหรอวะ
ก็มีอยู่
<laughs> โอ้ โอ้โห โอ้โห นี่มันทรงเดียวกันเลย <laughs> ลงลงลง เดาแล้วคิดว่าไงนิสัย ดีไหม
ห่วงตัวแม่ที่ห่วง ไม่ต้องแจ๊ะแจ๊ะแจ๊ะ
อืม โอ้หมาน้อย
ให้เยอะเลยมีลูก
เหรอ
โอ้ยอย่าเทข้างล่าง
อือหือมัดนี่ขึ้นเต็มกูแล้ว ถุงขาดหรือเปล่าวะ
เอาจากกะ
เอามึงตะไคร้ เอามานี่มานี่มานี่ เฮ้ยอย่าแย่งกันดิ มึงไปกินกองของมึง
ไม่เรียกในลูกอ่ะโอ้ยมัน
สงสัยเป็นคู่กันแน่เลยใช่ปะ
จะรู้ไหมเนี่ย
กินเยอะๆกินเยอะๆจะได้โตไว
อย่าไปมองมัน
ๆเหรอ
เก็บให้มันดิเขาจะด่า
อ๋อมันก็จะลงมากินอยู่หรอก จะรู้ได้ไง
ขอบันไดอ่ะ ให้ตัว
แดกลงไป เหลืออีกกี่ถุง
เมื่อเหลือสาม
เหลือ3เลยเหรอ2
ดูต้องดูก่อนกินให้มันหมดเผื่อมันไม่หมดจะได้เก็บ
3 จริงด้วยวะ ฮะ
ก็จะด่ามันกินยัง
เราต้องรอให้มันกินหมดเหรอ
อืม
ถ้ากินไม่หมดเราก็ต้องไปกวาดใช่ไหม
อืม ไม่งั้นเขาจะด่า
โอเคงั้นเราหาอะไรกินก่อนไหม
ไม่อยากกินก๋วยเตี๋ยว อยากกินไหมนั่งเฝ้า
ใช่
นี่ของน้ำ
มาติ
เครื่องเขียน
<laughs>
ลอยนี่แหละ อุ้ยเห็นไหมกูบอกแล้วมันไม่มีเจ้าของ
<laughs>
อันนี้หมาผู้ดูหัวก็รู้ดูดิดูเพศสิ
ใช่เหรอ
ดูเพศสิ
เออจริงด้วย ตัวนี้ดุปะ
ไม่ ไม่แดก
กินไหมล่ะ
เราต้องหันหนี
อ๋อเราไม่ถ่ายมันกันเหรอ
ไม่ต้องสนใจก่อน
เหรอเราต้องเฉยๆก่อน
ไหนไปดูมัน
ไม่ดู
อะไรนะคะ ไม่ชอบเหรอคะ ไม่มีเจ้าของใช่ไหมคะ
ชอบ อ๋อมันชอบมาก
บอกแล้วมีเจ้าของไหมคะ อ๋อ
อ๋อ เลี้ยงมันไว้เหรอครับ อ๋อ อ๋อ
บอกแล้วชื่ออะไรคะชื่อขาว
เรียกไอ้เขาเรียกตาม
ขาวอีกแล้ว ไปอย่าไปยืนดูเนาะ
อ๋อ อ๋อ ให้อาหารคน <coughs> ให้อาหารหมาเสร็จก็มาให้อาหารคนต่อ
เห็นไหมเรียกน้อง ไอ้อันนี้หมาจรจัดดู
เหรอเอาให้อีกปะ
ไปดู มีลูก
ไปเธอก็มากับฉันหน่อยดิ ฉัน เขินอาย
ไป
ไหนล่ะ
นี่ เห็นไหมมันจะกัด
อ่ะไอหมาน้อย กินอีกปะ กินอีกปะ กินไม่หมดแล้วเราเมื่อกี้อ่ะ ให้อยู่ น้องไฟมันเรียกเพื่อนมากินด้วย
กระโดด
เอาไป
เดินเข้าไปแล้วไม่เหรอ
ให้ดิมา
นู่นหน้าเซเว่นก็มี
เออเดี๋ยวค่อยเอาไปให้
นู่นอีกตัวนึง
โอ้ยทำไมไปไกลจังวะ
ไม่ไหน
<laughs>
ก็สิบ้ากูมานั่งขวาง
เออเธอทำคลิปต้องทำให้สุดดิ เปิดไฟให้หน่อยเปิดแฟลช เอาอาหารมาให้แล้ว
หิวเนี่ยใจดีใจดี มาดีมาดี
มาดีมาดี แดกไหนดี
ไม่มีคน นี่ดื้อนิสัยดีนะเราอ่ะ
<laughs> สวมมือกลับ
ตัวเมีย ตัวเมีย
เหรอ
แน่จริงด้วย
คนอะไรชอบดูหมา
นี่มันสกปรกโอ้ย
เออให้นี้ก็ได้ดอก
บ่สแตกมันบ่กูบอกแล้วมันบ่กินเห็นทำไมนะ ลองให้นิดนึงเดียว
อืม
มันกลัวคน ลูบหัวมัน
ใช่เหรอ กัดมือกูกลับกูเตะเลย <laughs> ไม่ต้องดมหำหรอก ไป กินดิหนู
เห็นไหมมันกำขึ้นเลย
เอากำขึ้นมา
มันเลียแล้วอ่ะ
เอามาเขากำอีก เออกูแกมาจับ ออกเบิ้ง มา
เฮ้ยกูมันตกคอลงไปกูไม่ได้ซอยได้หนูกูโดนหนี ไป
มันกินอยู่
มันสกปรกน้อง
โอเคครับ เดี๋ยวพี่โอ้มันหวง
เหรอ
เออ
มันจะสวบเหรอ
เออ ไม่เป็นไรหรอกน้องน้องกินได้อยู่
เทให้น้องอีกเร็ว
นู่นอีกตัวหนึ่งขาวๆใช่ป่ะนั่น
ไม่ใช
นั่นเห่มีย หรือถุงพลาสติกวะ
ถุงหมาแมงหน่อยมันน่ะเทให้น้องอีกบนปูน ไม่ค่อยได้กินเขาจะเสืออ้วนมา
<laughs> ไม่ค่อยได้
ไปแล้วนะ เหมือนกันจ้ะไป
มันเฉยเมยอ่ะ
มันจ้องอยู่
แบ่งกันกินนะ กินอยู่ สองตัวกินเยอะ
ไม่ใส่
ถูกกันอยู่หรอ
ซอสช็อกโกแลตด้วยนะคะ
ๆถูกกันอยู่หรอก นั่น
ขนาดนั้นเหรอ
ไม่
มันจะหิว
หมดยังวะแถวนี้ อุ้ย <laughs>
ไม่เกือบพื้น
โอ้นี่บุญบุญบุญมีบุญเห็นไหม โอ้โหกล้องกูได้ยินเสียงอะไรแปลกๆไม่ต้องสงสัยนะครับผมคุณแอมเขาชอบแบบพูดคนเดียวนะครับ เขาเครียดหนักนะครับเขาเรียนหนักมาก เป็นเด็กเนิร์ดครับผมเด็กเนิร์ด บางครั้งผมก็งงนะครับพูดคนเดียว
ยกแรก
นั่นไงครับได้ยินป่ะ อันนี้ก็คืออาการปกติของคุณแอมนะครับ นั่นน่ะ เขา คือแบบเป็นคนที่สงสัยทุกอย่างบนโลกใบนี้นะครับทุกคน ทุกคนเคยเป็นไหมครับแบบ
ลงขี้ใส่
เจออะไรก็พูดได้ทุกเรื่องอะครับแบบ โอ้โหเต็มแล้วกูจะจอดไหนวะเนี่ย3 ถุงเต็มเต็มเลย พรุ่งนี้เดี๋ยวเราจะไปให้ต่อนะครับ
ดูแผลจากรถค่ะ
นี่นะครับแผลจากมอเตอร์ไซค์ น้องแอมเรากลายเป็นสกอยแล้วนะครับ รับได้ปะ ร้องไห้เลยใช่ป่ะวันนั้น มันความรู้สึกมันเป็นยังไง <laughs> สกอยติดตัว ครับเดี๋ยวพรุ่งนี้เจอกัน